หลากหลายมากเลย ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการทางความคิด ไม่ว่าจะเป็นการสร้างโมเดล ไม่ว่าจะเป็นการที่จะทำสื่อต่างๆ เราสามารถที่จะนำต่อยอดไปสอนเด็กในระดับต่างๆ ได้ ไม่ว่าจะเป็นทั้งประถมหรือมัธยมหรือจะเป็นตอนปลายก็ได้ ก็รู้สึกว่าจะภูมิใจมากที่ได้มาที่นี่ค่ะ
โอ้ขอบคุณมากค่ะ
I'm clumsy, yeah, my head's a mess, 'cause you got me growing taller every day. We're giants in a little man's world. My heart is pumping up so big that it could burst. Been trying so hard not to let it show, but you got me feeling like I'm stepping on buildings, cars and boats. I swear I could touch the sky. Oh, I'm ten feet tall.
นะคะวันนี้ก็มีความรู้สึกดีใจมากนะคะ คืออยู่กับเพื่อนสองคนนี้มากี่ปีแล้วสิบปีค่ะ อ่านานมากค่ะ แต่ว่าพอมาได้อบรมถึงว่าเพื่อนมีอะไรดีๆมากนะคะ ที่ที่เราแบบไม่รู้เลยนะคะ ที่จะถ่ายทอด คือพวกเราสอนในบางเทคนิคเนี่ยเหมือนกัน แต่บางเทคนิคนี่รู้สึกว่าเฮ้ยดีมากเลยอะอยากจะไปสอนนักเรียนตื่นเต้นมากมีความสุขมาก แล้วก็มีความรู้สึกว่า เออ นะคะ ถึงแม้จะเป็นเพื่อนกันแต่เขาคือไอดอลค่ะ แล้วก็
Tall. Oh, I'm ten feet tall. I'll be careful, so don't be afraid. You're safe here. No, these.